ได้เห็ดครับ <laughs> เป็นเห็ดแดงหน้าหมอยนะครับ ซึ่ง ลงมาก็ไอ้เปียกเขาเนาะแล้วก็เบสเขานะครับ ลงมาชิงช่องนิดหน่อยเลยได้เห็ดมาหน่อยครับผมไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับ เดี๋ยวลองนะ เดี๋ยวลองอาหารให้มันนะครับคุณผู้ชม บริเวณนี้นะครับ เป็น สนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่ง ลงตาข่ายดักปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ คุณผู้ชม นี่เพื่อนน่าจะไป หาปลามานะครับ
น่าซื้อปลาจริงๆ
โอ้นี่นะครับ คุณผู้ชมบรรยากาศยามเช้าครับ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำปางตอง ปางอุ๋งนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้อยู่ที่เราจะขึ้นไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้ผมแวะจุดพักชมวิวกิ่วลมนะครับดอยกิ่วลม ซึ่งตอนนี้เขาดูลมมันอาจจะเข้ากล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าไมค์มันจะฮับลมเต็มๆเลยเนาะก็ตามสัญญานะครับว่าใครที่จองแมงภู่คำกับเขาเนี่ยเราจะเอาขึ้นไปปลูกเสกที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะเดินทางขึ้นไปที่แม่ฮ่องสอน แล้วก็เอามาพักที่จุดชมวิวกิ่วลมเนี่ยพอดีผมเห็นว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยมันมาเจอภาพบรรยากาศที่สวยงามอย่างนี้เนาะก็เลยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้รับชมว่าคือภูมิประเทศส่วนใหญ่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันจะเป็นดอยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะแปลกตามากๆสำหรับคนที่บ่ได้อยู่แบบภูมิประเทศอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวจะให้ชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เดินทางจาก จุดชมวิวกิ่วลมมาได้สักเกือบ100 โลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูป่าที่ถ้ำป่า ซึ่ง ความจริงเคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้แวะชมเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆกับพอนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ในบริเวณก่อนที่เราจะเข้าไปในถ้ำป่านะครับ มันจะมีสวนอุทยานที่มันคล้ายๆ แบบแต่งเหมือนสวนหย่อมอย่างไรแต่งให้สวยงามนะครับบรรยากาศร่มรื่นขนาดไป โอ้นี่ครับ ดูป่า ป่ายังล้ำเหลือเนี่ย ดูครับ <laughs> แต่สีมันเหมือนนั่นเฮ้ยสีเหมือนป่าเรนโบว์เทาเลยแต่ว่า หมายความว่าป่าอย่างเดียวต้องไปอ่านพอข้อมูลก่อนว่ามันเป็นป่าอย่างนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้พอนี้เทียบกับฝ่ามือนะครับ อันนี้ฝนตกน้ำมันขุ่นนะครับ มันก็เลย ดูแบบให้ชัดเนาะความจริงแล้วถ้าน้ำใสเนี่ยโหเขาจะหันปลาชัดขนาด โอ้โหนี่ครับ อันนี้จุดหลักใหญ่นะครับ ซึ่ง มันเป็นป่าที่จะออกจากถ้ำมานะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนว่าบริเวณด้านนอกเนี่ยมันมีป่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตัวใหญ่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายในจุดที่เป็นถ้ำแหมรอบนึงนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรครับ อันนี้เดี๋ยวลองนะ เดี๋ยวลองอาหารให้มันนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ นี่นะครับโอ้โห ดูน้ำมันออกจากถ้ำมาแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ป่านี่เพียบเลยอันนี้เป็นป่าพวงนะครับสีน้ำเงิน ผมลองไปอ่านข้อมูลพอตะกี้เพิ่นบอกว่ามันคือปลาพลวงนะครับ
เด็กๆกินปลาเลย
ใช่แมว ผมเคยหันตัวตรงเนี้ย
ระหว่างทางที่เราจะเดินไปปลุกเสกแมงภู่คำนะครับคุณผู้ชม เรามาเจอแมงภู่คำตัวแต้นะอย่างที่ผมบอกนะครับ นี่นะครับ หันก็
จากไหนเติบเลย
เออ
มันมีแค่นั่งกันเนี่ยสองสามตัวกันนะเนี่ย
ทีนี้ผมก็จะแกะแบนๆนี่นะ แถวบ้านแมงสาบมกอะ
ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เข้าสู่กลางคืนของคืนแรกแล้วนะครับแต่ว่า เรายังไม่ได้ทำพิธีอย่างนะครับพิธีจะมีวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆก็กลางคืนก็เลยออกจากที่พักมาเพื่อจะมาถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับซึ่งวัดจองคำนี่เราเคยมาปั้นพระพุทธรูปไว้ในน่าจะหลายปีแล้วนะครับผมนี่จะเข้าไปดูภายในแล้วก็ดูบรรยากาศด้วยครับ ที่เห็นไกลๆนะครับเป็นไฟอยู่บนดอยพุ่นนะอันนั้นเปิ้นฮ้องว่าพระธาตุดอยกองมูนะครับซึ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเราจะขึ้นไปกราบสักการะนะครับผม บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชม พระพุทธรูป3องค์นี้ทีมงานของวัดศิลาวาสนะครับเคยมาปั้นไว้ซึ่งตอนนั้นผมก็เคยมาปั้นแล้วก็ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูตั้งแต่น่าจะนานแล้วนะครับหมายความว่าจะต้องย้อนไปเมินแค่ไหนถึงจะเห็นนะครับ
เนี่ยตัวเต็มเลย
เออไม่เพ่งบ่
งามนะเราไว้ต่าง
โอ้เกี่ยวเหรอ เอาสารพัด โอ้ใหญ่เลย ไหล
อายุห้าหมก็อายุห้าไงดิ
ไหนไหน
บ่ไง บ่ไง แค่พ่อมากิน
มีแม่บ้านเนาะ
มักไปแล้วนะ มักไปแล้วนะ
แม่บ้านส่วนตัวมีวันสบายมี
ไก่ต้มนะไก่ต้มไม่ใช่เราปูเพื่อ
มักไปแล้วนะ ว่าไป
แข็งแรง ครับตอนนี้ก็อยู่ในบริเวณการเตรียมงานพิธีที่จะปลุกเสกนะครับผม
ฟังแล้วหกงามกัน
ก็เขาก็เอา
เออแล้วอาจารย์เรื่องนี้ไหนวะ
แมงผู้คำที่เขาจะเอาออกเนี่ยมาร่วมพิธีนะครับนี่นะครับ
ไปโดยอาจารย์รัก
ลักของมูพุ่นไปลักไว้อัน
นี่นะครับ จำนวน108องค์นะครับ
คุณกล้า
ที่จะเอาไปทำบุญกับวัดไปเคียนคู่นะ
ไปมาละไปด้วยกันมาละเอายามาละแล้วก็
ที่จะเอาไปร่วมในพิธีด้วยนะครับ
ก็แค่เอาไปพูดอย่างเงี้ย
ก็แค่ลักขึ้นไปพุ่นนะจ๊ะลักไว้กับประจูนจมูกนะจ๊ะ
น่าจะเป็น
มันตึงอะไรหรอ
โดนของไปโยผมก็จะไปนะแต่ว่า
กองงูคำ วัดดอยกองมูเนี่ย
ไปไหว้นี่กันวางไม่หุงกัน
วางไว้หูนะจ๊ะ
ว่าไม่มูมีบนปุ่นผมใช่กะมีไหน
บนยอดป่ะครับ
บนยอดไหน
บนกองมู
มันเป็นอาจารย์คน
เข้าใจเอาไว้นี่สองเนี่ยเอาไว้นี่สองเนี่ย
เอาฉันต้นเป็นนักท่องเที่ยว
อ๋อกันเอาถุงเห็นเนาะ
ครับก็ทุกปีว่า
ได้ผมได้ปีแหละ
ทุกปีว่าอ๋อหมดเนี่ย ผมเลย
ลืมไป
นี่งามแล้ว
นี่เพราะมันนี่เห็นไหมกัน
อย่าง
ยังปู่นะครับ
ลองวนนี้ก่อนนะ ตรงสิ่งแล้วก็มาให้ทีหลัง
จะได้หันนะ
ไปหันเลย
เพราะว่ามันแปลงเป็นพระอย่างครับ พระอย่างกระจายทุกคนจะมีหมื่นเหรอ 15,000นะ บอกคนเพิ่มจะมาปั้น50,000เนี่ยเพิ่ม15,000ว่ะ
มีเจ้าสามนะ
ฮะ
เจ้าสาม
เปิดไฟ
ลืมเปิดไฟ
มืดขึ้น เปิดดวงก็ได้แล้ว
ไปพูดก่อน
ไปถ่ายก่อน
ครับพ่ออยู่เรียนรู้ตู้เจ้าจะเรียนอยู่ไฟมันเหมือนฮ้อนเนี่ยเจ้ากันเรียกกับแค่หนีกันแล้ว ในระหว่างที่รอเลิกนะครับเพราะว่าในพิธีการปลุกเสกเนี่ยเราจะต้องรอเลิกยามที่มันเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขึ้นมาเพื่อจะพาคุณผู้ชมมาดูแล้วก็กราบไหว้สักการะพระธาตุดอยกองมูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชมวิวว่า เราอยู่บนพระธาตุดอยกองมูเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้นะครับ เราอยู่บนวัดพระธาตุนี้นะครับคุณผู้ชมเราสามารถ มองเห็นทิวทัศน์นะครับผมบริเวณในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยโอ้โหแทบจะ รอบด้านเลยนะครับ อันนี้เป็นวัดหนองจองคำนะครับซึ่งแต่คืนนี้เราได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูที่ว่าวัดตอนกลางคืนที่เพิ่นเปิดไฟไว้นะครับ
ลุงเหมือนแม่ยายกินข้าว
โรงแรม โรงแรม ครับ
อย่าไปกินข้าวอ่ะ อันนี้ที่ขายของ
เล็บดำ
มันไม่ อึนลุ่มกินแมว
โถเน่าซื้อพิเศษเซที่คอ
เมื่อก่อนในเขาเป็นนั่งล้ำนะนั่งเดินนะ เขาสวยใส่
เปิ้นเป็นคนบ้านนี่กะ
คนว่าใกล้ๆกันเนาะ
แต่ว่าเปิ้นไปอยู่ที่แถวแถววัดสุนันทา
เออมันไปด้วยเมนเจเบิ่น
นี่ไงภาษาอังกฤษ ดีตัวใหญ่
ดังมากเลยแปลกันไป
ได้ปะ เดี๋ยวมันอยู่
ยนามาชันมาลาสิงกะโยกยาดอ อาจุวาจังกะบอติตามันโตสกะตาปาตาภาในชยันตุทาตามิยสวากุ ผิวานีสวยถวยถวยยาเชตกาและโคตาโลกะมายกตาเชสวยงวยอาทิวิเจดอ สังกุมีปินิมินตมยปิโยคานิทินาภละมยละสวากุเลกะตาตาทิปุกิมีกะเชปิมาลอยอาเมมันจอเจโยยาบาเจดอโกแพทอาจารย์แพทย์จงมาเจดอ ညာအာသောจญานที่မနုဘောလာတူတို့ထုံထုံစစ်စင်တန်ကိုအင်ကြောင့်နာတင်တခုဝိုင်းကာပြုထောင်းထုတ်ထရငါလင်တလိုက်စေတော် တံခါတာအလုံးကိုကကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာမကွာကိုရောက်စေတော်တိစာကုဏကြီးစေတော်ဒီလာအောင်ပညာအာထာရတ စီပါတဲ့တုံမှုအာတာတာမှုအာတာစီလာတော့ပြောတော်လာတံ
ครับเลยก็เชิญนะ เยอะ
จะบิดแห้งอันนี้เนี่ย มันเริ่มบิดละ
ฮะ
เริ่มบิดตัวละ พระครูบิดน้อยๆละ
ลาภสิทธิลาภสิทธิลาภสิทธิ
อาจารย์ฟันเชียงก็เริ่มสั่น สั่นไปสักพักก็อยู่ เดี๋ยวนั่งแบบน้อยได้สั่นแห้งกว่านี้
ไหนไว้อะ มาทำไว้ข้างในเนี่ย
อยู่ชุ่มแล้ว
ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเท คาเตสสะทุขโรกปยาเวราโสกาสันตุ
ผู้ชมครับ คือตอนนี้นะครับ เราเดินทางจากแม่ฮ่องสอนมาที่ปางอุ๋งนะครับ โอ้โหรู้สึกว่าหนทางนี่ ทรหด คือทรหดอดทนมาก ถนนหนทางนี่วิบากมากๆนะครับ คือมันขึ้นเขาลงเขาแล้วก็เป็นโค้งอันตรายค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าในที่สุดเราก็มาถึงปางอุ๋งนะครับ เพื่อจะมาพักที่นี่เพราะว่าวันพรุ่งนี้อ่ะ พระสงฆ์ที่มากับเรานี่เปิ้นมีกิจนิมนต์นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมานอนนี่คืนหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วดูกันว่าบรรยากาศที่ปางอุ๋งจะเป็นอย่างไรพ้องไปติดตามชมเลยครับ อะโวคาโดครับ ของเพื่อนนะกินมาได้ครับ มันบอกอะไรหยอเลย นี่ถ้าฝนตกนอกน้ำแผ่นพังนี่น้อยเนาะ พอมันข้ามมาเอาไป ครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งนะครับผมอ่างเก็บน้ำปางตองแต่มันอยู่ที่ปางอุ๋งเนาะเดี๋ยวปลาลงไปชมบรรยากาศกันสักหน่อยนะครับ โอ้สุดยอดนี่น้ำไหลลงนี่ โอ้สไลเดอร์ เนี่ยเขาถลายลงไปกว่า สวนสยามทะเลกรุงเทพอ่ะ อันนี้จะบ้านเปิ้นมาใส่แหน่งนะครับ หรือว่าลงตะข่ายดักปลานะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนะครับ คุณผู้ชม โอ้เป็นไม่ยิงด้วยนะฮะเก่งมากๆเลย อันนี้มาลงตึงวันเลยกะครับ มาลงทุกวันเลยกะ สุดยอดเลยครับ มันมากับแฟนมันครับแฟนมันอยู่บนมั้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ปางอุ๋งนะครับคุณผู้ชมอ่างเก็บน้ำห้วยตองนี่ก่ะโอ้อันนี้มันย้อนแสงหน่อยเนอะ โอ้สวยงามมากครับเดี๋ยวแพนให้ดูเรื่อยๆนะครับผม แพนไปดูข้างๆโอ้โหอันนั้นไปหาห้วยครับไปไกลๆพุ่นเดี๋ยวซูมหน่อย มืดไปหน่อยได้พูดนะครับ หันดอยไกลๆมันก็งามนะครับ
มันคือต้นอะไรอย่างเนี่ยเกาลัดเหรอ
น่าเทศกาลแข็ง
เช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมที่ปางอุ๋งครับตอนนี้ ประมาณ6 โมงกว่าๆอากาศเย็นมากฝนตกทั้งคืนเลยครับ ก็อยากจะขับรถลงไปอยู่เพราะว่า ทางมันค่อนข้างจะชันแล้วก็โค้งอันตรายนะครับแล้วก็ฝนตกหนทางค่อนข้างจะมืดนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ หมอกลงครับ7 โมงแล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศก็ยังอึมครึมไปด้วยเมฆหมอกนะครับแล้วก็มีฝนตก เล็กน้อยแต่คืนตกหนักนะครับคืนหัว แล้วก็วันเมื่อเช้านี่ก็ยัง มีฝนลงนะครับ ค่อนข้างจะลำบากเวลาขาลงเพราะว่า ทางมันค่อนข้างจะชันแล้วก็โค้งเยอะนะครับ ถ้าบ่ชำนาญทางนี่ต้องค่อยๆลงครับดู บรรยากาศ ตอนแรกตั้งใจว่าเช้าๆนี่จะไปถ่ายที่ อ่างเก็บน้ำแล้วก็ฝนมันตกนะครับเลยไม่ได้ไปสักคำ
จำเป็นต้องสมัครง่ายๆครับ
คืนที่ผ่านมานี่ เรานอนที่โฮมสเตย์ของลุงปะละนะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เป็นร้านแรก เวลาเขาเข้ามาที่ปางอุ๋งเนี่ยจะเป็นร้านแรกนะครับของ ปางอุ๋งเนาะเป็นมีโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ชุมชนบ้านปางอุ๋งนะครับผม เป็นไรพ่อง บรรยากาศชนบทเงียบเชียบครับ มีผู้คนอยู่เล็กน้อยประปรายนะครับ แล้วก็ มีฝนปรอยๆเนาะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ละแต่คืนนี้ตกนะครับ ตอนเช้านี่เหลือแค่เพื่อนเขาว่า เป็นเมฆหมอกนะครับ นี่ครับ เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟลุงปาละ ชี้พิกัดนะครับผมนี่ถ้าเขาเข้ามา อันนี้ทางที่เขาเข้ามานะครับ อันนี้ทางที่เขาเข้ามานะครับ ก็เวลาเข้ามาปุ๊บเนี่ย จะเป็นร้านแรกของหมู่บ้านเลยนะครับ มีต้น บะกอนะครับ ต้นใหญ่ๆอยู่นี่ จุดสังเกตเขาก็เข้ามา ที่เขามาพักตรงนี้นะครับ เอื้อเฟื้อสถานที่เพราะว่า ลุงปะละกับป้านะครับเปิ้นเป็นน้าของตุ๊ปีพันแสนนะครับ หรือว่าพระอาจารย์พันแสนวัดศิลาวาสนะครับเนาะ เปิ้นก็เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ ก็เลยมาพักที่นี่นะครับ บรรยากาศก็ออกแนวโฮมสเตย์นะครับเนาะ คือว่า จะเป็นชนบทนะครับ นั่นมันเป็นจุดแข็งจุดเด่นของปางอุ๋งอยู่แล้วเนาะ
ต้นมันนี่ปุ่นเนาะ
ต้นมันถ้าแก้แล้ว
มอนาหกปุ่นเนาะ
แก้มาละอันนี้เสียบไปเลย
ทำอะไรครับ
คุณโยมครับ มาดูคุณโยม
<laughs> อ๋อทำกับข้าว
ทำกับข้าว
ทำกับข้าว
ครับ ครับผม ตะกี้ได้เกริ่นไปในคลิปแล้วครับว่า ชี้จุดพิกัดให้ ถ้ามาปางอุ๋งก็คือเป็นร้านแรกเนาะ
เจ้า
ก็คือบอกไปแล้วว่าเป็น
ร้านแรกซ้ายมือ
น้าของอัน
อาจารย์
พระอาจารย์พันแสนวัดศิลาวาสตะกี้บอกคนไปแล้วครับ
เจ้า
<laughs> ทำอย่างข้าวต้มกะ
อันนี้กับข้าวจ้ะอันนี้เป็นผลไม้
อ๋อกับข้าวเนาะ
จะเบิร์ดกินกาแฟหรือยัง
บรรยากาศบริเวณ โฮมสเตย์ก็จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเพื่อนฮ้องว่าเป็นต้นไผ่ที่ใหญ่มากๆนะครับ ต้นไผ่ยักษ์เนาะ นี่นะครับคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่า หน้าหนาวนะครับ สามารถเอาเต็นท์มากางตรงลานนี้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะก็ลำบากหน่อย แล้วจุดนี้จะเป็นจุดขายของเปิ้ลนะครับ จะเป็นต้นไผ่ยักษ์นะครับผม สองกอนะฮะ ดูนี่โอ้โห ถ้าใครเคยเห็นในนิตยสารนะครับ ที่เป็นกอไผ่ลักษณะนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่เพิ่นเอาไปลงนิตยสารต่างๆ ลงปกนิตยสารต่างๆ เกี่ยวกับปางอุ๋งนะครับ ก็จะมีจุดนี้จุดเดียวนี่ครับ โอ้โห ใหญ่มาก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ8 ถึง 10 นิ้วนะครับ หน้า8ถึงหน้า10ไผ่ยักษ์ ดูไผ่แม่หน้าเอาหน้าต่างมาครับ <laughs> แอบเปียกเลยครับ <laughs> เดี๋ยว ไปกินกาแฟกันนะครับพอดีมันบริการกาแฟที่เคาน์เตอร์ครับ โอ้นี่นะครับคุณผู้ชมบรรยากาศยามเช้าครับที่บริเวณอ่างเก็บน้ำปางตอง ปางอุ๋งนะครับ โอ้โหสวิตเซอร์แลนด์ชัดๆยังเคยไปสวิตเซอร์แลนด์ชัดๆเลยเหรอ <laughs> อันนั้นเพิ่นน่าจะเป็นแพที่เพิ่นไปดักข่ายปลาเมื่อตะวานะครับแล้วก็วันนี้เพิ่นก็ไปกู้ข่ายมานะครับ สุดยอดครับ
บรรยากาศดี
ที่คุณผู้ชมเห็นปล่อยๆลงมานี่ไม่ใช่ฝนนะครับมันจะเป็นคล้ายๆเหมยแบบเป็นหมอกอะไรเพิ่นฮ้องเหมยจ้างอ่ะเป็นหมอกเม็ดใหญ่ๆอ่ะครับผม นี่นะครับคุณผู้ชมเข้าฝั่งมาละ น่าจะเป็นชาวบ้านที่เพิ่นไปหาปลามานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเพิ่นได้ปลาอย่างพ่องนะครับ นี่เพิ่นน่าจะไป หาปลามานะครับ
ซื้อปลาจริงๆ
อันนี้ไปลงแหน่งมากะครับ ลงไข่มากะได้นักกะครับ
5 ตัวเองครับ
อ๋อ
ครับ
บ้านเองก็อย่างนี้ไปติดแต่ว่านะ
นี่แล้วเหรอ อาหารชุดใหญ่ครับ ได้อยู่กันบ้านเขาพูดได้กัน
มุมนี้นี่หมอหันแบบบ้านชาวบ้านเลย
ครับผมตอนนี้มาอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับผม แม่ฮ่องสอนนะครับผมเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปน้อยๆก่อนเพราะว่าตอนนี้มีฝนเพิ่นเขาว่าฝนปล่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซอกกินข้าวกินอย่างก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะท้ายให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศสักเล็กสักน้อยเนาะมาแม่ฮ่องสอน2-3 วันนี้ยังไม่ได้โกนหนวดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่ โอ้โห ไหนครับบรรยากาศมันอยู่เมืองจีนก่อน กาแฟ ฮัลโหล ไปไหน เดินทางมาจันเมินนะครับเปิ้นบอกว่าบริเวณนี้เปิ้นต้องใส่แมสตลอดนะครับ ถ้าเราบ่ใส่แมสเนี่ยเปิ้นจะบ่ให้เราเข้าร้านนะครับในร้านอาหาร ก็เลยต้องกลับไปเอาแมสมาครับ <laughs>
รถเครื่องเนอะรถเครื่องเนอะหลังเขานะ
ตอนนี้ลงจากรักไทยมาแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา มาเดินเล่นอยู่ที่เปิ้นฮ้องอะไรอย่างก็สันติชนนะครับซึ่งอยู่ในตัวจังหวัดของแม่ฮ่องสอนเหมือนกันอยู่อำเภอปายนะครับ อยู่แม่ฮ่องสอนเหมือนกัน แล้วมันจะออกสไตล์จีนนะครับผม ในบริเวณของที่นี่เนี่ยเปิ้นก็จะมี ร้านนะครับร้านฮื้อเจ้าชุดแบบว่าถ่ายรูปต่างๆนะครับ นี่นะครับผม
คิดยังไงอ่ะ
100ค่ะ ทำผมให้ครบเซตเลยดูแบบก่อนได้นะคะ
อ๋อครับ
เราจะใส่สีอะไรดีนะ
เนี่ยค่ะ
มีหลายสีเลย
เพื่อนบอกว่าเจ้าชุดนี้100นะครับทำผมให้ตัวเองต่างหาก นี่นะครับผม ด้านล่างก็จะมีชิงช้า นะครับแล้วก็ มีเกี้ยวมีอย่างต่างๆเป็นทรงจีนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเรื่อยๆเนาะ หมดผมได้กวน ครับคุณผู้ชมถ้าสมมติเรามาแอลเนี่ยเพื่อนสามารถที่เขาแต่งชุดเจ้าชุดนะครับในการแต่งเพื่อถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้ผมโดนบังคับนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมไม่ได้ทำมาอย่างแบบนี้ <laughs> พอดีมีคนบังคับให้แต่งเป็นกู้นะครับก็เลยแต่งมาให้คุณผู้ชมดูนะไปได้บ้างครับ ครับคุณผู้ชมก็คงจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคงจะต้องลงจากเมืองปายเนี่ยเพื่อเดินทางกลับไปเชียงใหม่นะครับแล้วก็ สรุปง่ายๆก็คือคลิปที่เราขึ้นมานี่ก็มีหลายๆรสชาตินะครับทั้งมา ปลุกเสกแมงภู่คำนะครับแล้วผมก็บอกว่าต้องมาทำอย่างแบบนี้ด้วยนะครับพอดีโดนบังคับมาแล้วก็ เดี๋ยวเสกเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นปุ๊บเดี๋ยวผมจะทยอยส่งนะครับต้องแสดงความยินดีกับท่านที่จองไว้นะครับเพราะว่า พิธีขลังมากแล้วก็ได้ปลุกเสกใน2วาระด้วยนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างในคลิปก็เจอเฮ็ดเจออย่างแล้วก็ไปแอวหลายๆที่มานะครับผมส่วน ท่านที่อยากจองในส่วนที่เหลือก็ยังพอมีนะครับเล็กน้อยแต่ว่าบ่เยอะแล้วนะครับใครต้องการแมงภู่คำนะครับผมที่เขาเอาไปปลุกเสกมาก็เดี๋ยวไปจองไว้เดี๋ยวผมจะฝาก ID Line กับฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ